แจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสุขคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์พี่น้องครับ คือเก่าพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้ พามาเลาะสวน พามาเลาะสวนหญ้าครับผม อู้น พาแม่ไปฝนมาเลาะสวนหญ้ามาลักบักเขียบ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง โอ้ย สวนเพิ่น หกแต่ว่า พามาเบิ่งพามาเบิ่ง <coughs> นี่นะครับมันปลูกต้นบักเขียบไปเด้อพี่น้องครับ โอ้นี่ต้นบักมี ต้นบักเขียบน้อยๆนี่แน่มันก็เป็นหน่วยเลย แต่ว่าเขากับมันเป็นบางต้นนะครับบางต้นเนี่ยจังเสีย มันก็ มีเพี้ยเขากับบ่เอา โอ้ ต้นกระท่อมเพิ่นแม่งลง 1 2 3 4 5โอ้ 6 6ต้น ก็เพิ่นปลูกกระท่อมไว้นี่ ถูกกฎหมายแล้วต้นบักมีเพิ่นอุ้ยคุณนะครับ เนี่ยที่เฮามาเอาบักมีไว้รอบที่แล้วนะครับ มันมีแบบนี้ นี่อิหยังนี่ต้นกระท้อน ต้นย่าง ป่าไก่หากินได้นี่ปล่อยไก่หากินนี่ต้นบักเขียบต้นน้อยๆพี่น้องครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตะเสีย อุ้ยบักนัด โอ้ยลมเย็นจ่อยๆนะพี่น้องครับ โอ้ยใบกะเพราคนปลูก โอ้ต้นกะเพราต้นนั้นก็ใหญ่นะ โอ้ยอันนั้นก็ต้นบักตูมโอ้ยปลูกต้นบักตูมไว้ไว้ใหญ่
ใช่
เนี่ย
บักตุ้มแบบเขาซื้อมานั่นบอก
บ่
มักตูม
นี่บักตุ้มของดีเลยนี่
อ๋อบักตูมกิน บักตูมเอามาใส่
ตุ้มกินหน่วย
อันนั้นบ่
มาต้มน้ำบักตุ้มมานะ เนี่ยใบมันเจียวลาบโอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับ
ไปตั้งสิปะ
มันไม่มีอะไรแล้วเท่านั้นมันมีแต่
เอาบักเขียบไหม
มันเป็นเพี้ยมันต้องเข้าไป
อ้าวเพียก็เก็บเนี่ยให้
เนี่ยให้ได้ไรปะ
นี่ต้นทั้งหุ่น บ่มีเพีย มาลักบักเขียบยา หลายหลายขายบ่ทนเก็บไปกิน
ได้ดู โอ้มันมีเพียคอออก
ยาขายบ่ทน
ไปเบิ่งดู
ต้นทั้งหุ่นไหม
โอ้นี่ก็ต้นกระท้อนอีกต้นหนึ่งที่ก็ได้กินหน่อยด้วยนี่
ขาง ทั้งขางหุ่นทั้งขางนี่ย่างลัดไปนี่นี่
มันมีเพีย
บ่มีฟังหุ่นมองต้นพักมิก
นี่นี่ก็เก็บตัวนี้กัน เอาตัวนี้กัน
อันนี้เราเอาแล้ว
พูนต้นบักใหญ่นั่นนะ มาดูมาดู
มันหนักแล้วนะ
นี่ต้นนี่เพียบ่เอา
เนี่ย
ตัวใดมันเป็นเพียก็อย่าเอาอันดีๆมา
เห่า
นี่เบิ่งต้นนี้หน่อย
ปล่อยให้มันเอาแล้วเก็บแล้วบางหันน่ะ
ต้นข้างหลังนั่นเอายัง
ปล่อยให้มันเหี่ยวบ่ ทางนี้ก็เพียได้เนี่ย
นี่นี่ นี่บ่มีเพียดอกนี่ อู้ยเบิ่
เราเก็บแล้วตัวนี้น่ะ
งพี่น้องครับมันสิหักถิ่มมาแล้วเนาะ นี่ดิบ่แม่นบ่
อีหยังวะ ของผู้ จะไปแย่งมันหยังมันกำลังกินบีบมาเลยมันตาตีแล้ว
อุ้ยนี่ได้เออ
ตัวใดที่มันเป็นข้าวขะ
อุ้ยสุกแล้วพี่น้อง
อ้าวสุกจ่อย
เนี่ย
เนี่ยตัวตาตีจังเสียนี่เก็บเนี่ย เก็บได้เลยนี่ตาตีองหักงาเพิ่น
ให้ยายเบิ่งเอา ให้มา
เดี๋ยวมาเบิ่งดูมีหนอนบ่
บ่มันอันนี้เลยบ่ได้ถ่ายรูปกัน
สุกแห้ง มันบ่ทันสุกแห้ง
ให้ยกกระตาขึ้นมาดู
บ่ทันเที่ยโอ้ยยุงกัดขาแหม
ยกสูง
อ๋อมันสุกแล้วแต่ว่ามันบ่ทันได้เที่ย
นี่
สุกแข็งไงแหม อุ้ยนี่งามงาม
ยายยื่นไป ใหญ่ก็น่าจะ
นี่งามงามนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตะกะแตะตะกะแตะ โอ้ย จับไปน่ะ จับตะกะแตะให้นก นี่นะเนี่ย
อันนี้สุกแล้วพี่น้อง
สวย สวยเนี่ยสวย
แม่น
เสียตาตี
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับ
โอ้ยแม่ง
ตัวใดกินมาท่านกับแบ่งนกแบ่งอันนี้ไปเนาะ
นี่กระซุกคือกันเนี่ยแต่ว่าหางบ่ทันได้
แตก
ตะกะแตมันบินมานี่ไหม
นี่
นั่นแหละ
พูดนี่มันดิโอ้ยไม่เอาดอก
ไปให้นกแหม
เบิ่งอยู่ว่ามันงอลงไหมแต่สูงๆมันน่าสิมีสุกอยู่แต่ว่า
แขนข่อยก็สิหักคือกัน
พูดอู้
ฉีดยากันยุงแล้วมันคือกัด
เนี่ย มันบ่ได้ปลูกอันนี้บ่ได้ปลูกนะครับมันเกิดเองมันแล้วแต่มันสิเกิดเฮากินแล้วก็น้อย
ละวานละวานละวาน
เนี่ยต้นนี้ได้ก็ได้กินหน่วยอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยน้อยๆนี่ มันเกิดไปเรื่อยๆนะครับ หมองนี้ก็เลยหว่านไปแล้วก็มันก็เลยเกิดเป็นสวนเลยบัดนี้ เป็นสวนเป็นฮ่มพอดี ฮะ เนี่ย ต้นสูงๆเอาบ่ได้แล้วนะ
มันมีใหม่ต่อยตัว
ว่าเต็มกระตาอยู่แล้ว
นี่ว่าไปเอาคางมาปลูกงามต้นปุ่นงามงาม
นี่ นะ ทางนี้มีอีกพี่น้องครับ
มีบ่อล้างเนี่ย
เนี่ย
ไม่เสียอยู่บ่ตัว
ต้นน้อยๆเบิ่ง
โอ้ยหน่วยขึ้นหลายแต่
เนี่ยพาทั่วสวนหญ้า เนี่ย ผมเบิ่งต้นน้อยๆเบิ่ง
ตาตีผู้สูงเบิดตกใจ
เนี่ย
ตีแล้วนี่
นี่ต้นน้อยๆนี่
เออมีเฉย
มีทุกงา นั่นทั้งใต้อะ
ตีแล้ว เก็บได้ ตีคือกัน
<laughs> สิบ่เบิดต้นว่าแต่
เด็ดเอาเด็ดเอาเลย
เนี่ยทั้งเสียหนึ่งเนี่ย
โอ้
ต้นน้อยๆเนี่ย
เห็นแล้วออนสอนอู้เนาะมีสวนแบบเฮามีสวนจังซี่เด้เนาะ
ต้นนั่นสุกแล้วเนี่ย
เก็บขายทุกมื้อทุกมื้อแล้วเฮานี่ กระรอกบ่มาลอยกินบ่กระรอก มันกินมะเขียบอยู่บ่กระรอก
กินเบิดนั่นแหละ
โอ้เบิ่งทางลมพุ่น
คันบ่เอาก็เอาไว้ไกล
ต้นอีหยังนี่ต้นหวานอีหยังนี่
รู้จัก
อุ้ยงามเลยต้นนี่บ่มีเพียเลย
เนี่ยนะครับ <laughs> พารอสวนยาพี่น้องเอ้ย
เออ เด็ดเอาเด็ดเอาเลยเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง
เนี่ย นี่ยังว่าน้อย ยังว่าน้อยบ่พอพุ่นน้อยกว่าอีกครับ
ใส่อีก
นี่ดิ
โอ้ย
เนี่ย ต้นน้อยๆพี่น้อง
โอ้ยสูงขึ้นเลย ว่าโกงได้บ่นี่นะ
โอ้ มันสิหากระยายมันพลอย ช่างมันเถอะปล่อยมัน
ต้นนั้นมีปะ
มีด้วยนี่
ต้นใหญ่บ่มีหน่วย
อุ้ย โอ้มันปลูกบักพร้าวไว้ เนี่ยมันสุกหรือเปล่าจ๊ะนี่
ต้นนี้มีเพียนี่เอาแล้วปลูกอย่างนี้คือเหยียบของเรา
มัน
นั่นได้
งามบ่บ่งามก็บ่เอานี่สุกแล้ว
สุกแล้วบ่ มีหมด
อีหลีตัวนี้แตกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง
เก็บบักเขียบแล้ว มีอีกมีเอาสุกแล้ว
สุกแล้ว
ว้าวใส่กินบ้าง จิ้มดู
แก้ว โอ้ยเนี่ยสวยๆ
เอาถือดู หมดเข่าหูแล้วบ้าง โอ้เสียง นี่นอนมา
โอ้ย
แน่ใจ
สดๆเลยเสื้อเลย
หวาน
มันใหม่มากเลย มันใหม่แฮะ
กินแล้วก็พ่นในมัน เอาเงือต้นบักอันนั้นไหม บักส้มโอไหม เบิดปีสี่ศาสตร์บ่เคยเป็นหน่วย
นั่น
ปีนี้ผลละใหม่เป็นทุกอย่างนอกยกเว้นบักม่วง บักม่วงบ่เป็นหน่วย ไปเบิ่งบักอันนั้นกัน ไปเบิ่งบัก
เดี๋ยวนะนี่นี่ต้นนี้บ่
ไผ่ ไม่อยู่บ่เหรอ
โอ้ย มีอีกนี่ โอ้แต่ต้นนี้เพียหลาย
เลิกกินข้าวเก็บ
นี่เด้
เอ้าพุ่นก็แม่นพุ่น โอ้ต้นมะเขียบอ้อมสวนอยู่ นี่เขียบปะ
นี่บ่ เพียบ่มี ตาตีหรอ
นี่จ้ะ
ว่าเพิ่งได้ไปโอ้ยยางอ้อมเฮือนเลยพี่น้องครับ
แต่มาเบิ่งเมืองตาตีตาตี
มาเบิ่งอ้อมเฮือน เจ้าเจ้าวันนี้เจ้า
โอ้เต็มเลย ยังบ่ทันตัวได้นี่
ยังฟังข้างบนแล้ว
เบิ่งบักนัด
ตัวมันนะปุ่นยางเขายางอ้อมมาจากปุ่นปุ่นเลย
บักนัดตามันเลย ไม่เสียแน่อยู่แต่ว่าก็บ่ปานใด อุ้ยเต็มตะกร้าล่ะ
ย่ายังเบิดวะ
สิบ่แม่นยานั่นดอก อ๋อยาวัคซีน เขาไปฉีดวัคซีนกันเราเขาประกาศ เหียได้พอ
เพียก็บ่เอา โอ้บักนัดเบิ่งพี่น้องครับ
เพียก็บ่ได้กินเพียมันดอก
โอ้ อย่างไร
แต่ละมื้อนี่ถ้าเก็บขายได้หลายเงินเลยนี่
ได้อยู่ คันบ่เก็บก็ปล่อยให้นกมันกินนะครับ
บ่แม่นแบบสวนเนี่ยของย่าถ้าแบบเก็บขายได้เงินแต่ละมื้อนี่บ่น้อยเด้อ ของเราเนี่ยเต็มสวนอยู่เนี่ย
สังปุ่นไปเบิ่งบ่
ไปติล่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบักสมโอนี่กัน
เดี๋ยวอัดหิวให้สินะ
เอาไปว่างเด้
นักเว้ย
เป็นปลูกมันนะครับ
แบบแข่งโข เอ้าต้นบักส้มโอต้นนี้
เนาะ
จังไดคือเป็น
คือแบบ
ตั้งแต่ข่อยมาอยู่ข่อยมาเฮ็ดนี่ก็บ่เคยเป็นจักปี
หลังบ้านแบบว่า ไอ้ ไปปลูกงัวปลูกควายนะครับไปปลูกงัวนะแบบ
ต้นบ่เป็นตาเป็น
เขา ก็นั่งแบบนั่งเซาโฮมมันเล่นๆยามค่ำๆจังซี่นะ แต่ว่ามาปีนี้เบิ่งติล่ะ มันเป็นต้นที่แบบว่า
มีหน่วย
ออกจะกระโดกกระโดกกระเดกหน่อย
บ่เป็นตามีหน่วยบ่เป็นตามีลูกเอาซะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เบิ่งเงามันซะก่อนเนี่ย เป็นหยังแดง
นี่น้อยตั้งแต่ผมสมัยผมเรียนนู่นนะ
แดง
มันก็ซ้ำนี่แหละนะ
จับเนี่ย
นี่เบิ่ง
มันดมค่ะมันดม
สองหน่วย สี่หน่วย โอ้ นี่งัว
งัวอีหล่า
งัวไปฝนนะครับ เนี่ย
สมแล้วจะว่าติดบ่
23,000 มาซื้อมาตอนนั้น จักเดือนแล้ววะ อุ้ย สมบูรณ์กว่าเก่าอยู่เด้
ซื้อปีกายหรือซื้อปีนี้ มาเกี่ยวข้าว
เออ ปีกายวะ
พฤศจิ
นี่
อุ้ย หิวจนปวดแขน อันใดนั่น อีหยังนั่น
อันแม่งให้งัวทับเด้ เอาพี่น้องครับ นะครับ ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้อง <laughs> วันนี้พามาเลาะสวนหญ้าครับผม บู๊ ได้หลายอย่างใหญ่ เนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นำเด้อครับพี่น้องครับ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
หิวจนปวดแขน
ไป